อ้าววันนี้ผ่านสะพานมาแล้วครับ กำลังขึ้นสะพานนะกำลังไปกับป๋าจ่อยไทยลาว นะ จะไปเที่ยวลาวกันอีกเที่ยวนะครับ จะเข้ามาฝั่งของสปป.ลาวแล้ว นะใกล้จะถึงด่านเขาแล้ว พากันมาสองคน คราวนี้
อืม
นะป๋าอิทไม่ได้มาด้วย <laughs> ป๋าอิทไม่ได้มา เอาตามผมไปเด้อ ว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรเขา ไปดูแหล่งท่องเที่ยว บอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ
ไปทางนี้เลยเนาะ
ทางนี้ทางนี้
ลืมไปเลย ใช่ว่าไม่ใช่เนี่ยทางโน้นเนี่ยท่านเลย
ฮะ
ไม่ใช่ได้นี่
โอ้โอ้ต้องฝั่งทางโน้นเนาะ
เราต้องฝั่งมันเลี้ยวไปได้ไหมนะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีนะเลี้ยวคืนเลี้ยวคืน เอา
<laughs> มามากี่รอบก็หลงทุกทีเลย
เอาพากันหลงอีกแล้ว พากันหลงอีกแล้วคนหนุ่มๆอย่างพวกเราเนี่ยพากันหลง
<laughs> มากี่รอบก็หลงทุกที
อืม อันนี้ทางออกเนาะ
เออนี่ทาง
เพราะเพราะเราทางขวาอยู่แล้วอืม เพราะ เพราะเราต้องใช้ทางขวาตลอดนะครับจนกว่าจะเข้า จนกว่าจะเข้าด่านไปหรือจะวิ่งเออเออเราเออ
ซ้ายเราวิ่งซ้าย
ซ้ายเออ
เข้าด่านเราวิ่งขวา
เออเข้าด่านแล้ววิ่งขวา ครับเอาก็คงถึงด่านเขาไม่ให้ถ่ายแล้วนะ
ไปได้ช่วงนี้ไปเรื่อยๆเลย
อืมตอนนี้ได้อยู่แต่เข้าไปในด่านแล้วเขาไม่ให้ถ่าย ไม่รู้เขาหวงไว้ทำไม
อ่า ไม่ราคาเข้าอ่ะเนี่ยนี่ไงนี่ไง
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ขาเข้า เข้านี่นะขาออก
อ่า
ท่าแขก ถูกไม่ถูกเนาะนี่เนาะ ไม่ถูกถูกไม่ถูกเลยนี่ท่านเด้
เอา เอาไม่โทรอีกแล้วบอก
ไม่ถูกเลยนี่ไม่มันต้องต้อง
โอ้ทางนี้ถอยถอยไหม
<laughs>
โอ้พากันหลงอยู่เรื่อยนี่ โอ้นนนมันนนมันชี้ทางโน้นอยู่
เออครับ
เราไม่ดูป้ายมัน เอ้าไม่รู้เป็นไงวันนี้เนาะปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อยังไงพากันปั๊มปั๊มเมากาแฟนะนี่
เออ เมากาแฟว่า
เออกาแฟร้านนี้ทำไมเมา ป๋าจอดไปเพิ่มช็อตเขาเอ้ย
ผมว่าเพิ่มช็อตน้ำผึ้งมันไปเพิ่มกาแฟนั่นน่ะมันเมาเลย
อ้าวรถเบาเออรถเบารถโดยสาร
อ่า
นะครับมารถเบาตรงกลาง
พวกนี้ก็มาตั้งนานดูหน้าเลย รถเข้าอะไรไง
นี่ทางนี้รถเก๋งรอทางนี้
เนี่ยแต่ว่าพวกนี้ก็มาตั้งนานนี่เห็นไหม
อืมอืม
ตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนี่
อืมต่อท้ายนี้แหละ
เราต้องทำอันนั้นอีกเลยนี่ ทำประกันนี่นี่
ทำประกันกับเอาได้กี่วัน
เอาวันเดียว ไหม
อืม
อันนี้ อันนี้หำแบ้เด้อหรือหำแพะ บ้านสุข่อยเอิ้นหำแพะอันอันนี้เพิ่นกำลังปะเพิ่นว่า
ทำเด็กจ้า
เออ หำแพะหำแบ้ นะ โอ้ไอห้านดอกฮักนี่เป็นสาขาที่สองของเมืองหินบูนเพิ่นว่าอยู่ท่าแขกก็มี
ท่าแขกสาขาหนึ่ง
เออ
แม่นฮันดอกฮักคือกัน
ห้านดอกฮักเนาะ
แม่น
อืม
เดซอยเป็นอย่างนี้ค่ะ
เออนี่นี่นี่เออมาแล้วมาแล้ว เอา หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเด้อเพิ่นเสียดแนวใดเอาเบิ่งตามผมไป เออ
ใส่น้ำปลา
เออใส่หยังก็
น้ำปลา
เออใส่น้ำปลาก่อนเพิ่นบอก อันนี้ฮัมเบ้เด้อ อืม เมื่อกี้นี่ฮัมเบ้มีสอง สองหำ
โต โตหนึ่งมันจะมีสองสอง
เออ
คือกันจ้า
คือกันเนาะแบ้ก็คือกันเนาะ ที่ที่ว่าสาขาอันนี้เป็นอย่างเป็นลูกสาวหรือเป็นน้องหรือเป็นอย่างสาขาของ
เป็นลูกสาว
เป็นลูกสาว
แม่น
อืม เออ จากหันเพิ่นก็สิมา
ใส่มะนาว
ปาดมะนาวใส่มะนาวเนาะ ใส่หลายปานใดมะนาวนี่
แล้วแต่ความมักเลย
มักเปรี้ยวบ่
โอ้ มักส้มมักหวานมักเค็ม
หวานบ่มี
เจ้าเด้มักแนวใด
ฮะ
มักเปรี้ยวอยู่เด้
ก็
มักส้มอยู่เด้ มักส้มบ่
โยถ้าผู้สาวก็มักหวานเด้ ถ้าอาหารก็เอากลางๆ
ส้มได้จักหน่อยเนาะเพราะของมันคาว
อ่า มันข้าวบ่
ก็บ่บ่คาวปานใดหำแดมันมีวิตามินเด้
มีวิตามินมันบ่
ผู้ใดบ่มีลูกแล้วกินอันนี้แหละ
ฮะ บ่
นะ
ห้วยเป็นตากินแท้สัตว์เนาะ กับบ่มีลูกคือกันเด้นี่ อืม
กับคนใหม่
กับผู้ใหม่
ผงชูรส
กับเมียใหม่
อันนี้ไม่หยังเมื่อกี้นี่ ไม่หยัง
แป้งนัว
โอ้แป้งนัวเออแป้งนัวแป้งนัวนี่คือผงชูรสเด้อครับเด้อ
แป้งแซ่บ
เออผงชูรสบ้านข่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
มีหลายใส่หลายแซ่บหลายวะ
เออ
ใส่พอประมาณ
เออเอาวิธีขั้นตอนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ อันหั่นดอกลักปิ้งเบ้เด้อ เอามาเบิ่งกับผม จากคนไทยฟักของ
มาไว้ได้
เพิ่น เออมาแวมาซิมเป็นสาขาของเมืองท่าแขกเพิ่นว่า อันนี้เป็นลูกสาวเพิ่น
แม่
เออ
สาวยังไม่ได้ล้างหน้า
อยู่อยู่อยู่หันเราเป็นแม่บอก
แม่น
เออเอาบัดนี้ใส่หยัง
เผ็ดผง
ใส่พริกผงเพิ่นบอกเขาบ่เอิ้นมักเผ็ดบ่แถวนี้
มักเผ็ดหั้นแหล้ว
เออเพิ่นใส่มักเผ็ดบ้านข่อยก็เอิ้นมักพริกทางนี้ก็เพิ่นเอิ้นมักเผ็ดเอาเอาเบิ่ง
มันกินกับเพชรคือเดียวนะ
นี่เพิ่น
เผ็ดคือกัน
เออเผ็ดคือกันซีดซาดซีดซาดคือกันดอก
ส่วนผสม
ไม่หยังบัดนี้มีหยังแน่
อ่า
เว้าแล้วแม่
หอม หัวไช
เออมีหอม
หัวไชไข่หัวตะไคร้นะ
เออมีหอมมีหัวหัวตะไคร้นะหัวสังไคร้บ้านเพิ่นเพิ่นเอิ้นหัวสังไคร้
ตะไคร้ มาเคยเอาหอมนั้นมา
เออเอาใครที่ใครที่ไม่เคยกินหำเบ้นะ
หำสดได้นี่นะ
เออฮะ
กินแล้วมีวิตามิน
มีวิตามินกินแล้วได้ลูก
กินแล้วได้ลูก
<laughs> แม่ครัวมันมากินแล้วได้ลูกโอ้ยอยากได้ลูกอีกดิเห็นแต่มันสิได้เหรอหกสิบกว่าแล้วเห็นได้สิได้ก็บ่เป็นหยังเนาะตั้งเธอผู้เฒ่าได้ลูกได้นี่เนาะมากินหำมากินหำแบ้นี่เนาะ
ยังอยากได้อีกอยู่ปะ
ฮะโอ้ก็อยากได้ให้เลยเนาะมันยังบ่ตายเฮ้ยเนาะเออมันหักบ่มีผู้เอาแล้วเฒ่าละก็ย่าเขาดอก
มีอยู่ยังบ่เจอเนื้อคู่
กะสิกะสิแม่นกับบ่ยักโอ้นี่ผสมแล้วใส่น้ำปลาอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายหรือยังนี่
แม่นจ้า
เออโอ้มันมันกับเนื้อไอ้หำตัวนี้มันก็หันเนาะเขาเอิ้นหันเนาะ
แม่
คือมันสิแข็งขึ้นเนาะ
แม่
เออเห็ดแบบนี้เออ
คล้ายๆคือยำนะ
ซีมบ่
ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่
ชิมบ่
บ่แล้วเจ้าหั่นแหละซิม
ให้ข้อยซีม
เอามามาซิมก็ได้มา
เขาเฮ็ดคล้ายๆคือยำ
เออเอาเด้อคนไทยฟักของสิมาซิมแล้วเด้อหำแบ้มันเป็นแนวใดเด้อนี่
เป็นอะไรพอดีอยู่บ่
อืม
แซ่บอยู่บ่
เปรี้ยวๆก็มีกลิ่นตะไคร้นะครับแล้วก็เครื่องเคียงที่เขาใส่
เป็นอะไร
อืม
แซ่บบ่
อืมแซ่บแซ่บแซ่บอันนี้ถ้าถ้าเหมาะก็คือแก้มเบียร์แก้มเหล้าก็โอเคเด้อนะเขาบอกว่าถ้าถ้ากินแล้วนี่จะได้ลูกอีกหนึ่งคนผมก็จะพิสูจน์ดูว่าจะมีไหมลูก
ได้แล้วบ่
กินแล้วเมื่อพิสูจน์
อืม
ของมีวิตามิน
เลย
อืมเขาเอิ้นถ้าบ้านคอยเอิ้นบำรุงเซ็กอืมเอาเดี๋ยวพอจะใส่อย่างอีกแน่เอาอันนี้คือพักเนาะ
ผักสด
อันนี้พักหยัง
หอมลาบ
หอมรวม หอมลาบ กับ
โอ้
อืม
พักนี้เคยเห็นอยู่ในในแถวนี้แถวบ้านข่อยบ่มี
แซ่บได้ แซ่บได้
เออไปเห็นอยู่หลวงพระบางก็มีเออหลวงพระบางก็มีนี่
อีสานมันยังมีตี้บ่
เสร็จแล้วค่ะ
อืม
แซ่บเนาะ
คล้ายๆผักมิ้น
อืม
อืม อันนี้คือหำแบ้
หำแบะ
อืม เอามาแล้วร้านดอกหักเด้ออยู่อยู่เมืองเนี่ยเอ้ยอยู่บ้านยังเกาะ
เมืองหินบูน
อ่ะฮ้อนหินบูนแล้วบ่นี่
แม่น
โอ้อยู่เมืองหินบูนบ้านหยังบ้านนี่
บ้านไซสมบูรณ์
ใช้สมบูรณ์ก็ได้แบบมันเป็นชื่อไม้
เออบ้านไซสมบูรณ์
โดยชื่อแต่ก่อนแล้วก็บ้านแม่
เออ เป็นห้านปิ้งเบ้เด้ออีกจักหน่อยเพิ่นว่าสิเปิดห้านใหม่เพิ่นกำลังเฮ็ดห้านใหม่อยู่ยั่วให้เพิ่นเซินอยู่เพิ่นบ่เซินแล้วก็แล้วไปดอก <laughs> เนาะอืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตาม เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่เพราะว่าบ่แม่นเวลาเปิดเพิ่นเออก็ก็ก็มาบุกร้านเพิ่นเลยเฮ็ดแนวใดล่ะ